เกือบถูกนะคะ แต่คู่นี้เขาถูกไปนะคะ
ฮะนี่
คุณคริส Can you speak Thai?
ขอโทษ พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้โอเค
พูดไทยไม่ได้ฮะและที่พูดอยู่คือ
ภาษาจีนอาหรับ
<laughs>
Introduce yourself, please.
ฮะ
Introduce yourself, please.
My name is Keith Jacob.
Your age.
Where are you from?
Oh, my age? 66 หก
66
66 Where are you from?
66 หก
ฮะ
<laughs> From Perth in Australia.
อ๋
Australia.
Yeah.
อ
ก่อนที่จะได้แต่งงานกับสามีคุณพี่คุณพี่ทำธุรกิจหมู่บ้านจัดสรร
อืม
นะคะก็ผู้หญิงไทยพาภรรยาต่างชาติมาคุณพี่ก็อยากที่จะขายบ้านได้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบ
อืม
upset มากเลยเพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ yes no no โอ๊ยปวดหัว
อืม เออ
ทีนี้ก็
อ๋อ
<laughs> มีแบบว่า
เรียนรู้ภาษาอังกฤษ
เรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยผ่าน เมื่อก่อนไม่มี Facebook แทบไม่ค่อยรู้จักนะคะก็จะเป็น
อืม
MSN นะที่รักเนาะ
อ่า
In เว็บไซต์ Date in Asia นะคะ
อ่า
อ๋อ
เผื่อสาวๆ จะไปหานะคะ
อ่า
Date in Asia
เพื่อให้เราฝึกภาษา
ทีนี้คุณพี่ก็ทิ้ง number โทรศัพท์ไว้ แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมอายุ
อ่า
43 แล้วนะคะ คุณพี่ได้แต่งงาน
อ๋อ
เอา
เข้าวัดเข้าวาแล้ว
เออเออ
เข้าวัดแล้วนะคะ
พี่เป็นความหวังของต้นหอมเลยฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
เออ
โอ้เรารอได้
ก็พอไปนุ่งขาวห่มขาวพุทโธพุทโธนะคะพอเปิดปุ๊บ
อืมไงคะ
กริ๊งกริ๊งแล้วก็
เขาคอมา
อาฮะเป็น
อ๋อ
number ต่างชาติ
อ๋อ
พอเขาโทรมาปุ๊บคุณพี่ก็บอกว่า "Today is my birthday. Please sing a song for me or play for me or say something good for me. Can you remember that time?" ที่รัก
To you.
ใช่ใช่
Happy birthday to you.
ใช่ใช่เขาก็ร้องแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ตอนนั้นเขาอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ First call number 4 July first met in สุวรรณภูมิ โอเค your turn.
อยู่
อ่า
Your turn, your turn ที่รัก Can you remember?
Yes, we met at the check-in at Suvarnabhumi.
พอมาปุ๊บเจอกันที่สนามบิน airport คุณพี่ก็จำได้แต่งตัวก็ประมาณคุณพี่นี่แหละ เดินปุ๊บใช่เลย
เออ
อ๋อ
ประมาณนี้ แต่ด้วยความเป็นกุลสตรีของคุณพี่นะคะ คุณพี่ก็
อ๋อทำไงฮะพี่
อธิษฐานจิตเลยค่ะว่า ถ้าใช่ขอให้เขาเห็นคุณพี่สวยงาม แต่ถ้าไม่ใช่ ให้เห็นแบบไม่สวยเลยแล้วอย่าได้มา
อืม
ถูกเนื้อต้องตัวกันได้อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
และกลางคืนคุณพี่ก็อธิษฐานจิตเนาะคุณพี่ก็สายมูมูเล็กน้อย
ค่ะ
คุณพี่ก็อธิษฐานจิต ว่าถ้าคุณพี่ไล่ลำอย่างเงี้ยลำอย่างงี้ ถ้าเขาเห็นว่าพี่ลำสวยสวยงาม ก็ใช่คู่
อ๋อวันนั้นพี่รำอุ้ยขอโทษวันนั้นพี่รำยังไงฮะ
สวยงามมาก
ขอโชว์ให้ดูนิดนึง
เออ
ได้เลยค่ะ
ตอนย้อนตะตอนย้อน
นี่ไง
อธิษฐานจิตเพื่อใครๆนะคะ
อธิษฐานจิตนะคะโอเค
จ้ะ
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อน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 โอ้โอ้โอ้
อ๋อ หลงหลงหลงอ๋อนี่ไงนี่ไง
ประมาณนี้นะคะ
หลงลอยประทับใจเลย
อีทีนี้เป็นไงพี่เป็นไง
วันรุ่งขึ้น Will you marry me?
อ๋อ นี่
ถามเลยเหรอ
เขียนจดหมายน้อยมาให้เลยค่ะ
อ๋อ
หลังจากเจอมนต์เสน่ห์คุณพี่ไร่รำไป
แค่นั้นเอง
แล้ว
เอาล่ะอธิษฐานจิตคุณพี่ท่องบทไหนคะ
และ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคืออะไรที่คุณพี่ขออยู่
มูเตรูนั้น
มูเตรูนั้น ค่อยเฉลยตอนหลัง
มีเป็นความลับ
คุณพี่อยากจะให้กำลังใจทุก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 คนเลยนะคะว่าความรักไม่มีคำว่าสาย อายุเท่าไหร่ก็ได้อยู่
Have you been together?
With 9 years.
9
9 ปี โอ้โห
ก็เจอกันตอน 43 แล้วตอนนี้อายุ53 แล้วไง
อ๋อ
วันนี้ที่มาแล้วมีอะไรอยากจะพูดถึงกันและกันไหมคะ Do you have something anything to tell her?
I came a long way to find her, and she's the best thing that's happened in my life.
Best husband in this world.
Okay, thank you for my show. ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากคุณหมอไปด้วยค่ะ
นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับ ไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับ ใส่เอวปั๊บปั๊บแดนให้มันสะใจ นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับ ไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับ ใส่เอวปั๊บปั๊บแดนให้มันสะใจ